อันนี้เป็นคลาสที่เรียนที่ตึกมหานคร อิงให้เขาเล่าให้อิงฟังทุกวันเลย ว่ากดเทรดยังไง วันก่อนหน้านี้เขามาคุยกับอิงบอกว่า ไม่ไหวแล้วพี่อิง คือมันได้ได้เสียเสียอิงก็บอกว่าโอเค ไม่เป็นไร เริ่มแบบนี้เริ่มเหมือนที่อิงฝึก ก็คือเริ่มจากการที่เอาออเดอร์ค่ะ มาบอกกับอิง ว่าในแต่ละวันเนี่ยโซนที่เราจะเทรดอ่ะมันคืออะไร อิงให้เอาออเดอร์ทุกจุดอะค่ะที่เข้าเทรดในแต่ละวันนะมาบอกอิง วันแรกโอเคอิงรู้สไตล์การเทรดว่าเทรดโซนบ้างไม่โซนบ้าง อิงก็เลยบอกนักเรียนว่าเปลี่ยนจากการเทรดที่เทรดอยู่ เอาเป็นแค่โซนก่อน จากนั้นเขาเทรดแค่ที่โซน พอเทรดแค่ที่โซนปุ๊บ ครูอิงเทรดแค่ที่โซนแล้วอะ มันไม่ cover วันนี้มันลบ แล้วอิงก็ดูแล้วสังเกตเห็นออเดอร์ละเทรดแค่ที่โซนก็จริง แต่ไม่เสถียรในการออกหลอดคือบริหารเงินไม่ถูกต้อง อิงก็เลยบอกว่าให้ออกหลอดเท่ากัน พอวันที่ออกหลอดเท่ากัน ขอบคุณเทคนิคครูอิงครับนะคะรอบที่ 2 ลงมา 87 ไม่ได้กดแต่อ่านมุมมองการเข้าเทรดของครูอิงในกลุ่มเรียบร้อยเข้าใจมากขึ้นขอบคุณมาก ออกหลอดเท่ากันจะดีแบบนี้ค่ะกำไรเรา cover เพราะ 1 1 มันเจอ SL อันที่ 2 cover กันค่ะ ทีนี้หลังจากวันนั้นบวกตลอด ใช่ครับ ผมลองปรับจากคำแนะนำครูอิงครับ เลยทำให้เห็นผลลัพธ์เลยครับ พอเราคุยกันแบบนี้แล้วทุกคนรู้ไหม เรารู้เลยว่ามันผิดพลาดเพราะอะไร ทีนี้แม้กระทั่งวันศุกร์ที่กราฟเทลงมาหนึ่งเลยเทรดแค่ที่โซน พอเทรดแค่ที่โซนเสร็จ แล้วมันได้บ้างเสียบ้างก็คือดูแลเงินไม่เป็น ทีนี้มาปรับการดูแลเงิน ปรับการดูแลเงินปุ๊บ ปรับหลอดปุ๊บ เข้าที่โซนปุ๊บบวกทุกวัน แม้กระทั่งวันศุกร์ วันศุกร์ผมไม่ได้ดูกราฟครับครูหญิง วันศุกร์ผมรอเทรดแค่ที่โซนไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลย ถึงโซนปุ๊บมีแรงเบรกผมกด มีแรงเบรกผมกด รู้ไหมว่า แม้กระทั่งมันทะลุโซน buy ลงมา เขาก็ยังบวกเลย วันศุกร์มีโดน SL อยู่บ้างครับ แต่ผลรวมก็ยังบวกครับ ทุกคนรู้ไหมว่าการเทรดตามระบบมันดีขนาดไหน มันดีขนาดที่ว่าไม่ว่าคุณจะเจอ SL คือคุณเทรดแค่ที่โซนเลยอะแล้วคุณก็กำหนดเงินให้ถูก บวกมากบวกน้อยไม่รู้อะแต่คุณจะปิดประตูการขาดทุนการพอร์ตแตกแบบ ต่อเนื่อง ต่อเนื่องเลยแบบ100%